はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 new genesis ครับ และในคลิป Tip and Trick ใน part นี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงจุดฟาร์มในช่วงสิ้นปี 2023 ในครั้งนี้กันนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวกิจกรรมคริสต์มาส 2023 แล้วก็จะรวมไปถึงตัวกิจกรรม New Year 2024 กันด้วยนะครับ ก็สำหรับตัวกิจกรรมในช่วงนี้นะครับ มันจะมีการเจอเรื่องเกี่ยวกับRappy Spot ก็คือจะเป็นจุดเกิดเหตุการณ์ที่มันจะเหมือนกับเป็น Rappy Fever นั่นเองนะครับ ก็คือจะมีทั้งตัว Rappy ออกมา แล้วก็ยังมีการเจอกับกัปตันหนึ่งตัวเนี่ยอย่างแน่นอน แล้วก็จะมีการสุ่มเจอแบบว่าเป็นตัวเอ็นเปแรปปี้เกตแรปปี้หรือไม่ก็จะเป็นคิงกัปตันที่เป็น monster ตัวใหม่จากกิจกรรมในครั้งนั้นเองนะครับ ก็จะเป็น monster ที่มีการ drop ของดีๆ กันอยู่เยอะมาก ก็สามารถมาฟาร์มเรื่องเกี่ยวกับตัวไอเทมของต่างๆเนี่ยกันได้ในครั้งนี้นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับจุดฟาร์มนั้นก็คือจะเป็นตามนี้ ก็คือจะเป็นทางเขตทะเลทรายรีเทมนั่นเองนะครับ ก็คือตอนนี้เขตทะเลทรายจะเห็นว่ามันจะมีสัญลักษณ์การเกิดเรื่องเกี่ยวกับตัว Dead Enemy แบบพิเศษกันอยู่ด้วยนะครับ ก็คือเวลาที่เราทำการกำจัด Dead Enemy ไปปุ๊บ มันจะมีโอกาสเจอเหตุการณ์ตัว Rappy Fever ที่จะได้เจอกับ monster ตามที่บอกไปนั่นเองนะครับ ก็คือจะมีทางทิศเหนือ ทิศตะวันตก ตรงกลาง แล้วก็ทิศใต้นั่นเองนะครับ แต่ว่าจุดที่เราจะไปฟาร์มกันจริงๆเนี่ยจะเป็นแค่ทางทิศเหนือไม่ก็ทางทิศใต้เท่านั้นนะครับทำไมถึงเป็น 2 โซนนี้ล่ะ เนื่องจากว่า 2 โซนนี้นะครับ มันจะมีการปรับเลเวลของ monster ไปเป็นเลเวล 82 นะครับ ก็คือเราเจอกับ Dead Enemy ที่เป็นเลเวล 82 กันเลย ก็คือจะเป็นการ drop ของในช่วง late game เนี่ยได้ดีนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าหากเป็นทางทิศตะวันตกกับตรงกลางเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับเลเวลของ Dead Enemy นั้นยังคงเป็นเท่าเดิมก็คือจะอยู่ที่เลเวล 30 นั่นเองนะครับ หมายความว่าสำหรับคนที่แบบจะไปฟาร์มของเนี่ยก็จะมีแค่ทางทิศเหนือไม่ก็ทางทิศใต้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับจุดที่ผมจะแนะนำเลยนะ ก็คือจะเป็นทางทิศใต้นั่นเองนะครับคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เป็น bug เป็นปัญหากันอยู่นะตอนนี้นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยมันจะเกิดปัญหาที่ว่าบางครั้งเนี่ยเราไปตีตัว Dead Enemy เสร็จแล้ว แล้วก็มีการบอกว่าเอ้ยจะเกิดเหตุการณ์ Rappy Fever นะ แต่ว่าเราดันไม่เห็น monster ที่ควรจะออกมานะครับ คือตามปกติเนี่ยมันก็ควรจะเห็น monster ออกมา แต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ย monster ไม่ยอมออกมา แล้วบางทีกว่าจะออกมาเนี่ยก็คือแบบมันตายไปแล้วแล้วเราก็ไม่ได้รับของกันด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นปัญหาที่เขาก็มีการแก้ไขกันไปอย่างหนึ่งก็คือจะมีการปรับเลือกของตัวกัปตันกับคิงกัปตันไปนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยตัว monster 2ตัวนี้มันคือ monster ที่เลือดของมันนะครับไม่ได้อิงไปตามจำนวนของผู้เล่นนะ คือเลือดมันจะน้อยมากก็คือแบบว่าเกิดมาทีนึงเนี่ยแทบจะตายในทันทีกันเลย ซึ่งเขาก็มีการปรับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ monster เรียบร้อย แต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับการเจอ monster แบบ delay เนี่ยยังรู้สึกว่ายังแก้ไขได้ไม่ค่อยดีสำหรับทางฝั่งเหนือนั่นเองนะครับ ก็คือตอนเนี้ยทางฝั่งเหนือของรีเทมนะครับจะเป็นจุดที่มีปัญหาเรื่องนี้กันอยู่ ก็เลยแนะนำว่าถ้าหากจะมาฟาร์มในช่วงที่มีปัญหาอยู่เนี่ยก็แนะนำว่าไปฟาร์มฝั่งทางทิศใต้ที่ ยังมีโอกาสเจอกับ monster ได้ง่ายกว่าฝั่งเหนือก็แล้วกันนะครับนี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาตัว bug อันหนึ่งนะ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องของไอเทมที่เราจะมาฟาร์มกัน สำหรับตัวไอเทมที่เราจะมาฟาร์มกันนะครับ ก็เดี๋ยวขอเริ่มจากพวกตัวอาวุธกับชุดเกราะกันละกันแบบง่ายๆเลยนะ ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวดาบทองกับเกราะทองขั้นที่ 2 นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่ drop มาทุกครั้งที่มีการกำจัด Dead Enemy กันเลยนะครับด้วยความที่ว่าใน patch ตอนนี้เนี่ยตัว Dead Enemy ที่ออกมานะครับมันจะเป็นตัว Rare Enemy ด้วยก็คือจะเป็น monster สีทองทุกตัว ซึ่งมันก็จะมีการ drop เรื่องเกี่ยวกับดาบทองกับเกราะทองเนี่ยแบบการันตีอย่างแน่นอนนะครับซึ่งมันจะมีของแบบเยอะมาก ซึ่งใครที่รู้สึกว่ามันรกคลังเนี่ยก็จะมีเทคนิคเล็กน้อย ก็คือเราสามารถทำการเปลี่ยนมันให้กลายเป็นตัวหลอด augment กันได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ก็คือเราสามารถทำการเปลี่ยนตัวหลอด augment ได้นะครับ โดยการที่มาที่ตรงหน้าเมนูเลยนะ ก็คือมาที่หน้าเมนูมาที่หัวข้อ shop แล้วก็เลือกเป็น item recycle จากนั้นก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยครับ ข้างล่างสุดเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว augment ตัวนี้กันอยู่ด้วย ก็คือจะเป็นตัวหลอด CND MIO นั่นเองนะครับ ซึ่งนี้ก็เคยมีการทำคลิปแยกไปแล้วนะครับว่าเราจะสามารถเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับตัวดาบทอง หรือเกราะทองขั้นที่2เนี่ยให้กลายเป็นหลอดอันนี้กันได้ แล้วเราก็สามารถทำการ trade กลับไปมากันได้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยมีดาบทองกับเกราะทองเยอะแล้ว ไม่จำเป็นต้องกลับไปในเมืองนะครับ คือเราสามารถเปิดหน้าเมนูแบบนี้แล้วก็ทำการแลกจากในโซนแบบปกติกันได้เลยนะครับ ก็อย่างเช่นอาจทำการกดมาเลือกเป็นการแลกด้วยตัวดาบทองเราก็แลกมาตามที่ต้องการกันได้เลยนะครับ ก็คือมันจะเป็นการประหยัดช่องเก็บของแปลว่าอาจจะเดิมที่เราต้องมีแบบเป็น10ชิ้นแบบนี้ มันก็จะรวมกันเป็น stack เดียวแล้วเราก็จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวหลอด augment มาประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคนที่แบบว่าไปฟาร์มแล้วของเต็มเนี่ยก็สามารถเปิดได้เมนู Recycle แล้วก็ทำการเปลี่ยนดาบทองกับเกราะทองขั้นที่ 2 กันได้ในทันทีกันเลยนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวดาบทองกับเกราะทองนะ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกอาวุธระดับ 9 ดาวกับ 10 ดาวนะครับ ก็คือจะมีอย่างเช่น 9 ดาวซีรีส์เมเล็กเอยแล้วก็จะมีอาวุธ 9 ดาวของตัวกิจกรรมกันอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่จะไปฟาร์ม monster ในโซนนี้จะเป็นทั้งในส่วนของ Dead Enemy หรือว่าจะเป็นในโซนต่อสู้เนี่ย ก็แนะนำว่าให้ใช้อาวุธตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะมันจะเป็นอาวุธที่มีการติด augment กันมาด้วย ก็คือจะเป็นตัวนี้ มันจะเป็น Augment Season นั่นเองนะครับ ที่จะมีการบวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 3%แล้วก็ถ้าหากว่าสู้กับ monster ที่มีการติดสลักของ 3 อีเวนต์ในครั้งนี้ก็คือจะเป็นทั้งคริสต์มาส 2023 New Year 2024 แล้วก็ Winter 2024 ด้วยนะครับ คือมันจะควบรวมทั้ง 3 กิจกรรมกันเลยนะ มันจะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้อีก 5% Damage Resist เพิ่มขึ้น 20%แล้วก็อัตรา critical เพิ่มขึ้นอีก 5% ด้วยกันนะครับก็สำหรับคนที่จะไปฟาร์มในโซนฝั่งรีเทมหรือว่าจะเป็นในหอคอยลูเชียหลูเนี่ยก็จะเป็นอาวุธหนึ่งที่แนะนำว่าให้ทำไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือควรจะไปหาอาวุธที่มีฟิกซ่าแบบดีๆหน่อย อย่างเช่นแบบเป็นเทลูมินาหรือไม่ก็จะเป็นอันบาดาคุที่แบบเป็นการนับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามจำนวน augment ที่แตกต่างกันประมาณนี้นะครับก็สามารถไปฟาร์มหามาใช้งานกันได้นะแล้วก็นอกจากนี้มันยังมีการ drop ตัวอาวุธระดับ 10 ดาวกันอยู่ด้วยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่ได้มาเหมือนกันนะก็คือจะเป็นอาวุธระดับ 10 ดาวที่ มันมีการ drop จากตัว Dead Enemy นั่นเองนะครับคือ Dead Enemy แบบได้แบบ12เนี่ยก็จะมีการ drop เรื่องเกี่ยวกับตัวอาวุธตัวนี้กันได้ ก็สามารถไปฟาร์มมาใช้งานมาขายกันก็ได้นะครับแต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้เนี่ยมันฟาร์มกันหนักมาก ราคาตลาดเนี่ยตอนนี้จากเดิมที่แบบราคาแบบหลักร้อยล้านก็เริ่มน้อยลงน้อยลงจนถึงตอนเนี้ยเรียกได้ว่าบางอาชิ้นเนี่ยถึง 10 ล้านก็มีเหมือนกันนะครับก็อย่าลืมไปฟาร์มกันกันละกันนะอันนี้จะเป็นส่วนของอาวุธกับชุดเกราะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ ตัวไอเทม material เนี่ยจัดว่าเป็นไฮไลท์ของการฟาร์มในครั้งนี้นะครับคือทั้งตัวกัปตันคิงกัปตันหรือแรปปี้ต่างๆนานาเนี่ยมันจะมีการ drop ของแบบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทั้ง Arm Refiner ขั้นแรกขั้นที่ 2 ที่หากันได้ง่าย ถ้าหาเป็นตัว N p หรือว่าจะเป็นเกรดเนี่ยก็มีการ drop ตัว Quest Trigger แล้วก็สิ่งที่เป็นไฮไลท์นึงก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวแผ่น disc นั่นเองนะครับก็คือมันจะมีการ drop แผ่น disc ทั้งแบบแบบ A แบบ B แล้วก็ตอนเนี้ยมันยังนับว่าเป็นของใหม่อยู่จะมีการซื้อขายกันค่อนข้างจะเยอะนะครับถึงแม้ว่าราคาของมันเนี่ยจะร่วงลงไปเยอะแล้วก็ตามนะไหนดูซิ สำหรับตัวแผ่นดิส A ของผมในนะตอนนี้นะครับจะเห็นว่าตอนเนี้ยลงไปแบบหลัก 1,000 บ้าง หลัก 2,000 กันบ้างนั่นเองนะครับก็คือตอนเนี้ยราคามันจะลงกันไปเยอะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเวอร์ชัน B เนี่ยยังมีราคาแบบเป็นหลักหมื่นกันอยู่นะครับก็สำหรับคนที่ต้องการจะซื้อมาใช้ในการ craft ตัว PA ของเราเนี่ยก็สามารถซื้อในช่วงนี้กันได้ หรือไม่ก็จะไปฟาร์มมาขายต่อก็แล้วแต่ของแต่ละคนกันเลยกันละกันนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นพวกเกี่ยวกับตัว augment ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว ability ขั้นที่ 4 มีหลอดโดมิน่าต่างๆ หลอด LC กีกัสขั้น 4 แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ Deck Keeper ด้วย ซึ่ง Deck Keeper เนี่ย drop แม้กระทั่งในตัวกัปตันกันด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ฟาร์ม Deck Keeper ได้ง่ายมาก จากเดิมที่อย่างเช่น Deck Keeper ขั้นที่ 5สำหรับตัวขั้นที่ 5 นะครับ ถ้าหากว่าเป็นประมาณสัก patch ก่อนจะอัปเดตอีเวนต์เนี่ย มันจะราคาประมาณสัก 100,000 ต้นๆ แต่ตอนนี้เนี่ยราคาต่ำกว่าแสนเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ เรียกได้ว่าราคาลงเยอะกันพอสมควร เพราะว่าคนไปฟาร์มกันหนักแล้วมันก็ได้ง่ายกันด้วยเองนะครับ ซึ่งเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราจะมาฟาร์มกันใน 2 โซนนี้นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นทางทิศเหนือกับทิศใต้ของดีเทมสำหรับตัวDead Enemy แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการฟาร์มในเรื่องเกี่ยวกับตัวไอเทมนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะฟาร์มเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้ม Season Point เนี่ย ถ้าหากว่าฟาร์ม 2 ที่นี้มันจะไม่ค่อย work นะครับ ถ้าหากใครต้องการแต้มจริงๆเนี่ย ผมจะแนะนำว่าให้ไปฟาร์มในตัว อะไรนะโซนต่อสู้อย่างตัวลิเทมูเอโรโนซานะครับก็แนะนำว่าฟาร์มแบบ rank แบบต่ำๆไปเลยนะ ก็คือเราสามารถตี monster ตายได้ไวเนี่ยในช่วง PSC Burst ก็จะฟาร์มแต้มได้ง่ายขึ้น แล้วก็อย่าลืมกดเรื่องเกี่ยวกับตัวไอเทม boost ด้วยกันละกันนะครับ ก็คือมาที่ไอเทม recycle ก็จะมีตัวไอเทม boost ที่เราสามารถนำของ AC 5 ชิ้น หรือ SC 5 ชิ้นเนี่ยมาทำการได้มาทำการกด boost เพิ่มเติมกันได้สำหรับคนที่ต้องการจะเร่งฟาร์มแต้มนะครับ ก็อย่างที่เคยทำคลิปบอกไปว่าเรื่องเกี่ยวกับแต้มของกิจกรรมในครั้งนี้ มันแยกกันไปรายกิจกรรมกันเลยนะ ก็คริสต์มาสก็เป็นของคริสต์มาสไป New Year ก็เป็นของ New Year Winter ก็เป็นของ Winter ไปนะครับ ก็ถามว่าใครที่ต้องการจะแลกของครบทางร้านค้าเนี่ยก็อย่าลืมมาฟาร์มแต้มกันด้วยกันละกันนะครับ หรือไม่ก็ไปลงเรื่องเกี่ยวกับตัว Limited Quest อ่ะมาที่ส่วนของตัว Limited Quest นะครับ ก็เป็นตัว Quest ที่สามารถลดได้สูงสุดเนี่ยทั้งหมด 4 คนด้วยกัน แล้วก็มีของดี drop กันอยู่บ้าง แล้วก็สิ่งที่เป็นไฮไลท์เนี่ยก็คือจะเป็นแต้มรอบละ 30,000 แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับบัตร Special Cash ของตัวกิจกรรมกันอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งบัตรใบนี้เนี่ยไม่ได้มี drop ในโซนของ Day Enemy นะ ก็คือถ้าหากใครต้องการบัตรใบนี้ ก็ต้องมาฟาร์มที่ในส่วนของ Limited Quest นั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฟาร์มของตัวกิจกรรมในช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่นี้นะครับ ก็คือมันจะนับตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ 10 มกราคม 2024 นะครับ ก็จะมีระยะเวลา 3 สัปดาห์ที่เราสามารถฟาร์มตรงนี้กันได้ แล้วก็หลังจากวันที่ 10 เป็นต้นไปเนี่ย ก็คือจะเข้าสู่กิจกรรม Winter ที่ก็จะมีการฟาร์มอีกแบบหนึ่งด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการประกาศมานะครับ เดี๋ยวจะมีการประกาศครั้งหนึ่งเนี่ยใน LINE headline ครั้งต่อไปก็คือจะเป็นวันอังคารนี้นะครับ ก็ถ้าใครที่อยากดูอัปเดตอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะกลับทำมาอาจารย์คิดสรุปแบบนี้กันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน